พี่สาวบงผัก ได้ผักอันกาดซ้อม ผักกาดกระจ้อนนะนะบางบ้านเอิ้นผักกาดกระจ้อน บางบ้านก็เอิ้นผักกาดซ้อม แต่ว่าทางบ้านเอิ้นผักกาดซ้อมเนี่ยแถวนี้
กาดแนม
แต่ว่าทางอันทางอื่นทางขอนแก่นกับผักกาดกระจ้อนจั่งซั้นนะ
กระจ้อนคือภาษา
อืม
มันก็มีหลายพันธุ์
ผักก็มีหลายผักอยู่ เพียสลัดนะอย่างงามเลยสลัดคักบ่เพียกินจนเบื่อผักมาอยู่บ้าน นี่ผักตั้งโอ เออ
ใช่
เออขึ้นช่ายที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวกันอู้ต้นบ่งามก่อบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องว่ามึงได้แม่นนี่พูดนะเห็นบ่พูดนะพูดนะเห็นบ่ก่อมันมีแต่งามๆเห็นบ่พูดนะพืชผักสวนครัวบืดจินมาอยู่บ้านอืมเห็นบ่
ให้เป็นแมงลักแก
บักเขือเครือ
เออ แมงลักแมงลัก
อืมบักเขือเครือบักเลนเพียกินจนบ่ทันจนอันอันนั้นเบิดพูดนะมีแต่ผักอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่เห็นบ่นี่ก็หดปุ๋ยใหม่นั่นเห็นบ่พี่สาวเรากำลังบงผักอยู่
อยู่นี่
เห็นบ่
ไร่สด
อืมเห็นบ่
สมัยจักมาบ่งน้ำละแต่ให้เขาเห็นนะ
นี่ผัก ผักอีตูเป็นนานเลยผักอีตูพูดแล้วบักเขือบักเขืออืม
เงิน
มีเบิดผักกาดเอ๊ะบักฮุงอยู่เทิงหัวนี่อันนี้ตังโอกินกับลาบเนี่ยหอมป้อมเนี่ยขอนแก่นก็เอิ้นผักชีจีนอืมเห็นบ่พอได้ใส่ป่นใส่แจ่วพี่สาวเราก็เฮ็ดอั่นส้มผักแล้วไปขายอยู่ตลาดคุมื้อส้มปลาจ่อมเหี้ยบักพริกอะเห็นนะโอ้ขึ้นนะผักใส่อ่ะพูดนะผักพริกเต็มอ้อมข้างเห็นนะเห็นบ่กินบ่ทันพูนบักพริกส้มต้นตำรับบักพริกหนองคายพู้นน่ะเดี๋ยวเห็นส้มๆนี่เด้หอมใส่ลาบหอมเลื่อมหอมรวมนะครับเด้อบ่มีเด้ออยู่ในกรุงเทพอยู่จังหวัดอื่นสิมีแต่อยู่หนองคายเป็นหอมหอมใส่ลาบโดยเฉพาะคันได้กินใส่ลาบแล้วสิติดใจ พู้นน่ะ ป่าบักเขือ บักเขือคืนเหลืองอุยหุยกินบ่ทัน ยังพอบักเขือคืนพอดีเป็นโรคป่วย ก็เลยก็เลยกินนำเขาบ่ได้
บอกพี่กำลังเป็นไม้มากากซากคนเห็นมัน
อืม
นะบอกพี่กำลังพุ่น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 
ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งแล้ว เออถ่ายให้เพิ่นเบิ่งแล้ว
พี่กำลังเป็นไม้นะคะเขาเบิ่งนะคะ
นี่บักพริกหนองคายของแท้เลยนี่ นี่ล่ะเกิดขึ้นมาก็เห็นโลดบักพริกซุมนี้
ส้ม
พริกส้มเผ็ดนี่โอ้ บ่ต้องห่วง น้อย แล้วง่ายบ่น้อพี่สาวนี่เนาะเฮ็ดนี่เนาะ
โอ
เออพู้น้น่ะ
ย
แป๊บเดียวเลาเฮ็ดไวอยู่ดอก
บ่แล้วกันอยู่บ้านดอก
อืม
เห็นได้เขาแล้วเถอะ บ้านเจ้าของดอก
อืมมันบ่ถี่โพดบ่
โอ้
บ่อืม อืมอืมปลูกผักยามแล้งก็จั่งซี้ล่ะ ครับ จบการ ถ่ายวิดีโอส่ำนี้ไว้ก่อนนะครับเด้อโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับผม